อยู่หลังนี้แค่ ห้า นาทีก็ถึงรถไฟฟ้า ที่นี่รีโนเวทใหม่สไตล์บ้านพักตากอากาศ ที่โครงการชัยพฤกษ์บางบัวทองจาก Land and House หลังใหญ่พร้อมอยู่ด้วยฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ บนที่ดิน เจ็ดสิบแปดจุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง สองร้อยเก้าสิบหกจุดแปดหก ตารางเมตร ได้เนื้อที่เยอะมาก จัดสวนแบบจัดเต็มได้เลย นี่คือบ้านที่เน้นความโปร่งให้คุณอยู่อาศัยด้วย feeling แบบสบายๆ เหมือนได้พักผ่อนอยู่ตลอดเวลา สามารถ take view สวนจากห้องโถงได้ในหลาย ๆ มุม จัดเป็นพื้นที่ living ที่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ ห้องครัวที่นี่มีเคาน์เตอร์มาให้แล้ว พร้อมให้สายทำครัวได้แสดงฝีมือแบบเน้น ๆ และยังเปิดระบายอากาศได้สะดวก และห้องน้ำที่นี่จัดเต็มยกเครื่องสุขภัณฑ์ใหม่ทุกห้อง บอกเลยว่าเข้าอยู่ได้ทันที ชั้น สอง ยังมีพื้นที่ไว้จัดเป็น living ได้ด้วย แบบนี้คุณก็จะมีพื้นที่ไว้ relax ในทุกชั้น และชั้นนี้มีอีก สาม ห้องนอน บอกเลยว่ากว้างทุกห้อง ดีไซน์เป็นห้องส่วนตัวได้ตามไลฟ์สไตล์เลยครับ โครงการที่สามารถเชื่อมต่อถนนรัตนาธิเบศร์ได้สะดวก และห้างใกล้ๆก็คือเซ็นทรัลเวสเกต ทั้งหมดนี้มาในราคาไม่ถึง เจ็ด ล้าน หากสนใจอยากเป็นเจ้าของทักมาได้เลยครับ